อย่างเราเห็นพระจักรพรรดิอย่างเงี้ยครับ แล้วเรานึกว่าเปลี่ยนหน้าท่านเป็นหน้าเรา หรือไม่ก็เอาตัวเราเนี่ยไปอยู่ในตัวท่านอย่างเงี้ย
โอ้ได้เลย
ได้ไหมครับ
ได้เลย
อืม
ปัญหาว่าจะอยู่ได้นานไหม
อยู่ได้นานไหม
<laughs> ถ้าอยู่ได้นานก็อยู่นานน่ะ
ครับ
ถ้าอยู่แป๊บๆหนึ่งแล้วก็ไปโน่นไปนี่ คลื่นมันเปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อ ครับ อย่างพี่คุดเนี่ยครับหลวงตาบางคนเขาบอกว่าถ้าเขามีความรู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาจะนึกให้พี่คุดมาอยู่ยืนอยู่หลังเขาอย่างเงี้ยครับ
โอ้ฉลาดเนี่ย เพราะพี่คุดคือ โพธิสัตว์นะตอนนี้ท่านเป็นโพธิสัตว์นะ
ครับ
ไม่ได้มีเยอะนะพี่คุดอ่ะ ขอได้
อืม ขอได้
ขอได้ทุกเรื่อง แต่ท่านจะให้ไม่ให้เรื่องของท่านนะ
<laughs>
มันอยู่ที่ท่านไง
ครับ
เมื่อเราขอตังค์คนอื่นขอตังค์พ่อแม่นะมันอยู่ที่ท่านจะให้เราหรือไม่ให้นะ ท่านก็จะถามว่ามีประโยชน์อะไรไหมอะไรประมาณ
อ๋อ แม่ก็จะถามเอาไปทำอะไรลูก
ถูก
อืม
ท่านก็จะถามมาไป
ครับ <laughs> อ๋อ แล้วอย่างขอพี่คุดนี่เราขอยังไงครับ มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรไหมครับ
ท่านต้องการให้เราสวดมนต์ฮะ
ครับ
เพราะเวลาเราสวดมนต์จิตเราสว่าง จิตเราสว่างพุทธมนต์มาที่จิตเรา มันก็ไปที่ท่านด้วย
อืม
นามธรรมนะ
ครับ
มันเข้าไปรูปธรรม มีรูปมีนามมีนามมีรูป
อืม
คืนนี้ไป พิจารณาเรื่องรูปนาม ถ้าพิจารณาออกก็บวชทุกคนที่นี่บวชหมด ทิ้งหมดเลยไม่เอาไว้หรอก
ครับ
อ่ะก็จริงไง ก็มีมีรูปกับนามนั่นเอง
รูปกับนาม
มีกายกับใจ
ครับ
<laughs> เอาไม่ได้ทำ ให้ไปคิดไง
อ่า ถ้าหากว่าเราอธิษฐานให้คนที่เขาคิดไม่ดีกับเราเนี่ย ปากเบี้ยว และถ้าหากว่าคนนั้นเขาปากเบี้ยวจริงๆขึ้นมาเนี่ยครับ มันเป็นกรรมต่อกันไหมครับ
แล้ว เราช่วยไม่ได้เนี่ยเพราะเขาอยากคิดไม่ดีเองนะ ลองสวดไปนานๆแล้วเพลินดิสวดแบบเพลินๆเอาแบบเพลินๆแล้วแล้วก็อธิษฐานได้เลย
ครับ
ใครคิดไม่ดีกับข้าพเจ้าขอให้ปากเบี้ยวประมาณเนี้ย
อืม
<laughs> ลองดูเอาเรา เราไม่ได้ป้องกันเราพอมันคิดถึงเราปากเบี้ยวตอนหลังมันจะคิดอีกไหม
โอ้ไม่แล้วครับ
โหคิดถึงตุ๊กเมื่อไหร่ปากเบี้ยวนั้นคิดไม่ดีอ่ะใช่ไหม <laughs> ปัญหาว่าตู้เนี่ยอยู่ในคลื่นหรือเปล่าเวลาเขาคิดอ่ะ
ต้องอยู่ในคลื่น
คลื่นฮะคลื่นจักรพรรดิอ่ะ
ครับ
ถ้าตู้อยู่ในคลื่นเนี่ยแน่นอนเขาคิดมันก็ต้องกลับ กระทบกลับแน่นอน
เด้งกลับไปที่
ถูก
คนที่คิดไม่ดี
ใช่
อืม
หลวงตาพิจารณาอยู่พระองค์หนึ่งสมัยก่อนนะนะ
ครับ
พิจารณาเรื่องนี้โดยตรงเลย แกชอบคิดชอบพูดชอบด่าพระ
จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะครับ
ชอบด่านะ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรกนะเขา
อืม
เขาคือเขาอ่ะ ธรรมะต้องคือของเขาไงในประมาณนี้
เขาต้องถูกนะครับ
เออ
ครับ
ชอบ ใช้เวลาไม่กี่ปีตัว เหลือกางเกงในตัวเดียว
เหลือกางเกงในตัวเดียว
ใช่เดินตามถนนนะ
นะครับ
สติไม่ดีเพราะกลับยื่นกลับมา เวลาคิดไม่ดีมันก็กลับเพราะตัวเอง
ครับ
พอขึ้นเวลาเราคิดเวลาเราพูดมันไปตาม ตามเป้าหมายนะ ถ้าเป้าหมายเราไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ หงายท้องนะ พระขาวๆเนี่ยเมื่อก่อนหลวงตาให้คนเฒ่าแถวนั้นอ่ะ เขาข้ามมาจากฝั่งโน้นอ่ะ เอาลุงพ่อลุง กำกำจับ แกแกจะ จิตแกจะเข้าไปทดลองไง
อืม
ไม่ใช่เข้าแบบน้อมน้อมไง
ครับ
อยากว่าอยากรู้ว่าอะไรนี่คือเพ่งเข้าไปไงแกหงายท้องเลยรู้ว่า
อ๋อ ครับ
เพราะเป็นรูปลักษณ์หลวงปู่ดูไงหลวงพ่อดูไง
อืม
โอ้หลวงหลวงตาพิสูจน์มาหลายเรื่องเรื่องหลวงพ่อเนี่ย
ครับ เพราะอย่างเราไม่รู้อย่างคนที่เราพูดถึงในทางที่ไม่ดีเนี่ยไม่รู้เขาทำบุญเขามีบารมีมากน้อยแค่ไหน
ใช่ ช่วงนั้นเขาคิด คิดอยู่ในบุญหรือสวดมนต์หรืออะไรมันกลับนะตัว
ไม่คุ้มเลยนะครับ
โอ้โห ไม่เลย
นะครับ
หลวงพ่อทำไมเองจะไปว่าใครเลย
อืม
ตอนเองว่านะเขากำลัง อยู่กับคลื่นอะไรเนี่ย
ครับ เพราะยุคนี้มันง่ายนะครับหลวงตาเรื่อง วจีกรรมเนี่ยฟังได้ยินมาจริงบ้างไม่จริงบ้าง
ส่วนหนึ่งภัยเกิดจากตัวเองเกิดจากวจีกรรมมโนกรรมนะ
ก็จากเราดึงมาเองนะ
ส่วนหนึ่งนะ คิดในทางที่ไม่ดีกับคลื่นที่ไม่ดี
ครับ
คลื่นหมู่มากคลื่นพวกเทวดาที่มี มีบุญน่ะ
ครับ
มีบุญมาก
โอ
ประมาณนั้น้นะมันกลับ มันเป็นภัย คือมัน มันจะเร็วไง
เพราะคนนั้นบางทีเขาก็มีบุญมีเทวดารักษาคุ้มครองเทพพรหมอีก
ถูก ถูกพอนึกเนี่ยโอ้ยเล่นไอ้นี่ดีกว่าเนี่ย ทำอะไร ทำมันตายลูกพี่ข้าประมาณนั้น
อ๋อ
สั่งสอนหน่อยอะไรประมาณนั้น
ครับ แล้วเราจะทำยังไงให้เรามีเทพพรหมเทวดาดูแลปกปักรักษาเยอะๆครับ
ไม่ยากอะไรหรอกเราก็สวดมนต์ไปเรื่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆเราก็จะมีพวกเป็นผีเพิ่มกันไปเรื่อยๆพวกวิญญาณพวกนี้
ครับ อ๋อ
วิญญาณเวลาตายไปมันก็เป็นวิญญาณเป็นผีเป็นวิญญาณ มันเป็นนามธรรม
ครับ
มันมีแต่ความรู้สึกดีกับไม่ดี
อืม
มันต้องพิสูจน์นะศาสนาเนี่ยไม่ไม่ใช่ มาสวดมนต์แล้วสวดสวดเพื่ออะไรอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม เออ
สวดเพื่ออะไร
หลวงพ่อท่านเองสวดมนต์เองก็ต้องพิจารณาแล้ว
ครับ
สวดไปเพื่ออะไร ใช่ไหม
มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาสวดแล้วเขาก็อธิษฐานขอให้มีโชคทุกงวดแล้วก็มีโชคจริงๆทีนี้เขาก็เลยสวดไปเรื่อยๆแล้วก็ขอเรื่องนี้มันจะเป็นบาปไหมครับหลวงตาสวดด้วย
ไม่บาปเพราะเขามีอยู่แล้วนี่มันจะบาปได้ไงถ้าเขาต่อไปเรื่อยๆก็มีโชคไปเรื่อยๆแหละ
อ๋อ
ถ้าเขาทำเยอะนะ โชคพวกเนี้ย ร้อยเนี่ย ทำบุญสามสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ครับ
รับประกันน่ะไปเรื่อยๆแหละได้ไปเรื่อยๆ
เพราะแต่เขามีโชคเขาก็มาทำบุญต่อบุญกับหลวงตาทำบุญกับหลวงปู่
ที่ไหนก็ได้วัดไหนก็ได้
ครับ
ทำบุญโรงเรียนก็ได้โรงพยาบาลก็ได้ที่ไหนก็ได้
อืม ได้หมดที่เป็นประโยชน์
สาธารณประโยชน์นะได้ทั้งนั้นแหละ
อืม ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อหมู่มากมันก็จะยิ่ง
มันก็ได้พลังงานกลับมากอ่ะ
ครับ
เหมือนเราสร้างเราทานกับคนที่เข้าใจให้ รับมาแล้วกับกระจาย ที่ทานมาให้เยอะๆมันก็ได้เยอะอ่ะ
ครับ โอ้
อ่ะก็ถูกแล้วไง
อืมคิดง่ายๆนะ
อ่ะมันจะไปคิดยากทำไม <laughs> คิดยากแล้วความคิดพันกัน
บางคนชอบซับซ้อนนะครับ
คิดแบบตามความเป็นจริงนั่นแหละคิดแบบง่ายๆหลวงพ่อท่านบอก
อืม
ยังจะไปคิดยากกินเหล้ายังคิดยากเลย
ครับ
ต้องหาที่กินน่ะ ยังไปร้านเหล้าเองซื้อมาก็เล่นเลยเมา
อืม
ไม่ต้องหาที่ <laughs> เหมือนจะขึ้นกรรมฐานต้องไปหา ดอกไม้ธูปเทียนโอ้กว่าจะเดินไปเสียเวลา ยังขึ้นเลยพุทธังชีวิตสั่งเลย
ครับ
ถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้าเลย
อืม
พระธรรมพระสงฆ์เลยถวายทุกครั้ง
ครับ
จบ
เหมือนว่าธรรมะจริงๆมันย่อมเรียบง่ายนะครับ
เอาง่ายๆไงไม่ใช่ยาก
และที่มันดูพิสดารแปลกประหลาดนี่มันคือ
คนคิดเนี่ย คิดให้มันซับซ้อนไปซ้อนมาไง
ครับ
คนบอกโอ้โหพอไปจริงๆแล้วไม่ได้เรื่องฮะ
อืม
มันไปไม่ได้ไง
ครับ
มันตัน ธรรมะต้องโล่ง
ต้องโล่ง
มันต้องโล่ง โล่งสบายประมาณนั้นนะ มันต้องหนีจากความรู้สึกที่ไม่ดีอ่ะ ทำยังไงได้ ให้หนีจากความรู้สึกที่ไม่ดีอ่ะ เออเวลาเรามองเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายกระทบเนี่ยทำไงเราจะหนีมัน
ครับ อืม โล่งสบายมันก็
เออ
และอย่างความทุกข์หรือภาระสิ่งที่เป็นกังวลที่มันอยู่ข้างในเราจะเอามันออกไปยังไงครับ
อุ้ยมันต้องห่างจากมัน สวดมนต์บ่อยๆมันก็ห่างบ่อยๆแล้วให้มันอยู่อย่างเก่า
ครับ
มันไม่ไปไหนหรอกถ้ามาอยู่อย่างเก่ามันก็อยู่อย่างเก่าไง สายใยพุทธมนต์ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นน่ะไอ้กรรมตรงนั้นก็อยู่อย่างเก่า
อยู่อย่างเก่าคือเราไม่ไปนึกถึงมัน
ไม่พอนึกก็เปลี่ยนพอนึกก็เปลี่ยนไง
ครับ
ไม่ต่อไง มันก็อยู่อย่างเก่า
อืม
อยู่อย่างเก่าในอนาคตลืม
ครับ
เมียนั่งข้างๆยังลืมเลย เอาโมได้สวดมนต์อยู่เฮ้ยใครนั่งข้างๆกูมันนะ
ครับ
ประมาณนั่นแหละ
อืม อย่างมีคนบอกทำไมชีวิตถึงเป็นอย่างนี้ทำไมถึงต้องมีโรคนี้โรคนั้นถ้าเคยทำกรรมอะไรมาในอดีตคือเราไม่ต้องไปสนใจใช่ไหมครับ
มันพิสูจน์ได้ถ้าจะพิสูจน์อะ
อืม
ถ้าเชื่อจริงๆแล้วอย่าไปต้องพิสูจน์หรอกเสียเวลา
ทำปัจจุบัน
โอ้โหกว่าจะฝึกให้มันเบากว่าจะย้อนได้เนี่ยโอ้โหต้องใช้เวลาขนาดไหนโอ้ยเราบันทึก
ครับ
เรื่องราวชีวิตเราต้องจำความได้เราคิดดูตั้งแต่ จำความได้ก็เริ่มแล้วบันทึกแล้ว
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงไง
โอ้
เออ ยุคนี้มาอะไรอ่ะ
วัตถุ
วัตถุล้วนๆเลย ไม่ได้พักมันเลยอ่ะ ขนาดนอนกลางคืนยังมันยังตามไปหลอกหลอนเลย
ครับ
เรื่องราวทั้งกลางวันเนี่ยไม่เห็นอ่ะ บางคนเล่นไพ่ประจำเนี่ยมันก็จะฝันแล้ว ฝันละเมออีกด้วยแจ็คแมมคิงอะไรของมันน่ะนะ
อื
ใช่ไหมล่ะ
มครับ
เออนั่นแหละคือกรรมนะ สายใยแห่งกรรมเลย ถ้าจะหนีจากมันก็ต้องห่างมันนะ
ครับ
คลื่นที่ไม่ดีอ่ะท่านบอก เองห่างบ่อยๆอ่ะเองสวดมนต์ไปนานๆเข้านี่เองเพลินแน่นอน
ครับ
ถ้าเองไม่ไม่เปลี่ยนคลื่น ถ้าเองเปลี่ยนคลื่นเองก็เพลิน <laughs> ช้าหน่อย
อ่า
อาจจะรอตลอดชีวิตมันจะเพลินหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ครับ
อ้าวสวดเสร็จแล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์มั่งไปคุยกันมั่งคลื่นมันก็เปลี่ยนไง
อืม
ท่านจะบอกให้หาสถานที่ไว้ให้มนุษย์ทั้งหลายมาฝึก กินนอนสวดมนต์เลยจบ
กินนอนสวดมนต์
โคตรยากเลยครับ
ครับ
ลองมาสวดดูสักเจ็ดวันนะ โทรศัพท์ทิ้งจากนู่นนะหน้าปากซอยนั่นนะ <laughs> ถ้าไม่เบาไม่จับ
ครับ
ตลอดชีวิต
อ๋อ
นี่ เบาคือไม่รำคาญนั่นนะกลับบ้านไปผัวด่าก็ไม่รำคาญเมียบ่นอะไรก็ไม่รำคาญถึงรำคาญก็ไม่นานคือจุดจบแล้ว
ครับ อ๋อ สบายแล้ว
โอ้สบายแล้ว
ใจเราสบายแล้ว
มันไม่รำคาญแล้ว
ครับ
พร้อมที่จะหนี
อืม
อ้าวพร้อมที่จะบังสกุลไง
ไม่ติดอะไรแล้วครับ
พร้อมที่จะสละ อืม เวลาเจอกับสละเวลาเจอกับบังสกุลบางหนีไปกับสละประมาณนี้
ครับ อ๋อ อ่า คำถามลงทานนะครับหลวงตาเขาถามว่าตอนที่เขาผัดหมี่นะครับเขาสามารถอธิษฐานให้คนกินเนี่ยรวยมีโชคหรือในข้าวต้มเนี่ยคนกินขอให้อารมณ์ดีอย่างเงี้ยครับได้ไหมครับ
ได้นะ ขอหายจากโรค โรคภัยไข้เจ็บ
อ๋อ
โรคจาก ภัยธรรมชาติโรคจากโรคระบาดอะไรประมาณนี้แล้วแต่เราหรอก
ครับ
หรือไม่ก็กินแล้วรวย
ครับ
หรือกินแล้วสวยอะไรเนี่ยกินแล้วหายจากโรค มันเป็นความปรารถนาดี
อ๋อ ความปรารถนาดี
มันจะหายไม่หาย อย่าไปสนใจ สนใจว่าเรามีความปรารถนาดีกับคนที่มากิน
อ๋อมันปรุงรส เป็นปรุงรสโดยการอธิษฐานมันก็คลื่นที่ดีก็ออกจากเราไปสู่อาหาร
ถูก ถูก เสร็จแล้วเราก็จะมีความสุข
ครับผัดไปยิ้มไป
วันไหนไม่มีคนมากินนะโอ้ ลำบากนะ
ครับอืม
ใช่ไหม มันได้ที่เรา
ได้ที่เรา
ใช่ เมื่อเราแผ่เมตตาเนี่ยแผ่บ่อยๆทั้งหมดยังเห็นใครก็แผ่ เห็นใครหน้าเบี้ยวๆก็แผ่
ครับ
เห็นใครอมโลกเองก็แผ่ไป <laughs> มันจะได้ไม่ได้ช่างจะไม่ต้องไปมอง
อ๋อ
แผ่แล้วเองก็ได้แน่นอน ได้เมตตาไง
เพราะ
เพิ่มขึ้นทุกวัน
คลื่นมันอยู่ที่เรา
ถูก
ครับ
ในอนาคตก็จะเข้าใจว่าสวดมนต์ทำไม
อืมครับ เรื่องวิญญาณนะครับหลวงตาเขาบอกว่า หนูจะบอกผียังไงให้เลิกลุงลังกับหนูนะครับ
ผีที่ลุงลังกับหนูนะต้องผีที่ซี้กับหนูจริงๆมันถึงจะลุงลังกับหนูได้
เขาบอกว่า
เข้าใจไหม
เอ่อ เขาจะตามหนูไปหล่อพระนะครับแล้วก็จะมาขอนั่งข้างหน้าหนูตลอดหนูบอกว่าที่ของเธออยู่ข้างหลังโน่นเขาบอกว่าข้างหน้าเป็นที่ของพรหมเขาไม่ยอมฉันเคยเป็นเศรษฐีมาก่อนฉันต้องได้อยู่ด้านหน้า
โอ
เขาบอกเขาก็นั่งทะเลาะกับวิญญาณตัวนี้อยู่หลายครึ่งวันเลยนะครับ
้ โอ้ดีฮะทะเลาะกับวิญญาณเนี่ยไม่มีไม่มีอะไร ถ้าเป็นยกทะเลาะกับคนนานๆเข้าเนี่ยเครื่องแล้ว อาจจะโดนกระทืบก็ได้
อ๋อ
อ่าเพราะคน <laughs> อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงวิญญาณมันมีอารมณ์เดียว
ครับ
แสดงว่าอารมณ์เขาสุขแล้วนะ
ก็บอกบางที มันก็ดึงขาหนูด้วยอย่างเงี้ยครับ เขาก็เลยโมโหอยากจับเขาถ่วงน้ำไปได้ไหมนะ
ไม่ได้หรอก ซีกัน ซีจริงๆแล้วน่ะมีความผูกพันแน่นกันเลย
อ๋อ ครับ
มีหลายคนหลวงตาเจอเนี่ย เขาไม่ได้อยู่กับคนนะฮะ
ครับ
แฟนเขาเป็นวิญญาณ
มีแฟนเป็นเทวดานางฟ้าอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่เป็นวิญญาณใช่
อ๋อ
เขามีความสุขมากนะฮะ เวลาเขาเล่าโอ้รู้สึกมีความสุข
ครับ อืมดีนะครับ
แต่สุขไม่นานหรอก ไม่เขากับเรา ตายหรือเกิดอะไรประมาณนั้น
อ่า ไปโรงพยาบาลนะครับหลวงตาแล้วก็ตั้งจิตถึงหลวงปู่ทีนี้ก็ สวดจักรพรรดิแล้วก็แผ่ให้กับวิญญาณพอนึกสวดนึกแผ่ขนมันก็ลุกไปทั้งตัวและตัวมันก็เย็นวาบไปเลยเงี้ยครับ
นี่แหละคือการพิสูจน์ คลื่น คลื่นกระทบ มันจะกระทบเรา มันจะจะมีความรู้สึก
ครับ
เวลาเราแผ่ไปจะมีความรู้สึก บางคนไม่เห็นนะแต่เป็นความรู้สึก รู้สึกที่ใจรู้สึกที่กายคือคือ ขนลุก
อืม
รู้สึกที่ใจคือวิววิว เวลาเราแผ่ไป
ครับ
มันก็เหมือนเรามองภาพ มองสิ่งของในโลกนะเรามองเราก็มีความรู้สึกนะ
ครับ
แต่เราสวดมนต์ไปนานๆเข้าเนี่ย เราก็มีความรู้สึกอะ
อืม
เวลาเราสวดเวลาเราแผ่เวลาเรามองมันก็มีความรู้สึกมองพี่คดก็มีความรู้สึก
ครับ
ถ้าสวดไปนานๆนะ
อืม อ่าไม่มีเวลาเข้าห้องพระนะครับหลวงตาทีนี้เวลาทำงานอยู่ห้องทำงานสามารถ อธิษฐานแล้วก็เริ่มสวดมนต์ในห้องทำงานระหว่างทำงานไปด้วยสวดในใจไปด้วยอย่างนี้ได้ไหมหรือว่าต้องไปสวดเฉพาะที่ห้องพระ
สวดที่ไหนก็ได้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าตายแล้วสวดไม่ได้
นะครับ
สวดได้ตลอดเวลา
อืม
น่าจะไปสวดที่วัดนะ
ครับ
นึกออกนึกนึกเมื่อไหร่ก็สวดกาแฟพิจารณาไป มันจะได้เกิดความเคยชินเนี่ย
ครับ
หลวงตาทำงานโอ้ย จะเริ่มกลับก็เริ่ม ทั้งวันแหละ
อืม
สวดทั้งวันแต่ทั้งวันแต่ลูกเล่นเยอะนะ
ครับ ลูกเล่นเยอะ
ต้องเปลี่ยนคลื่น คลื่นที่เปลี่ยนคือคลื่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ
อ่า
เข้าใจไหมเราสวดมนต์เมื่อก่อนสวดพุทธังสรณังคัจฉามินานๆเข้ามันก็
ครับ
ชัก ไม่อยากสวดอ่ะมันก็แผ่ นึกถึงหลวงปู่แล้วก็แผ่ใช่ไหมล่ะใช้อิติปิโสมั่งใช้พุทธพุทธังสรณังคัจฉามิมั่งนึกถึงท่านมั่งแผ่ไปมั่งพิจารณามั่งมันก็คลื่นเดียวกันเนี่ยแหละ
ครับ
คือเปลี่ยนคลื่นแต่มันคลื่นเดียวกัน
อ่า ถ้าอยากเป็นผู้มีบุญแล้วก็อยู่ที่ไหนก็สวดก็แผ่
ถูก ถูก
ครับ อืม แล้วอย่างรูปภาพของคุณพ่อคุณแม่ที่เสียไปนะครับเขาถามว่าสามารถนำไปตั้งในห้องพระรวมกับรูปพระได้ไหม
ทำไมจะตั้งไม่ได้ เขาก็ตั้งในห้องพระทั้งนั้นแหละ
ครับ อืม
มีรูปก็มีนาม นามเขาอ่ะ
นาม
บุญเขาอ่ะ
ครับ
นามเขาคือเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
ครับ
เขาอยู่เทวดาหรือพรหมเนี่ยมันก็ได้นะ เขาเกิดเป็นมนุษย์เราไม่ได้แล้วเขาอยู่ข้างล่างเขาไม่ได้แล้ว
อืม
แต่เขาก็จะขึ้นมา
ครับ แล้วอย่างกระดูกล่ะครับระหว่างเอาไปลอยน้ำเอาไปฝังหรือว่าเอามาไว้ในห้องพระ
กระดูกก็เหมือนกัน เอาไปเอาไปลอยทำไมอ่ะ เอาไว้ในห้องพระก็ได้เอาไว้ที่ไหนก็ได้ที่บ้านเรา
ครับ
เอาไว้กระถางต้นไม้ก็ได้
อ่า
เป็นปุ๋ย
ครับ
มันก็มี มีนามธรรมของเขาอยู่ถ้าเขาอยู่ในภูมิที่ ที่เห็นได้เขาก็ เขาก็เห็นนะ
อืม
เวลาเราสวดเวลาอะไรโดยเฉพาะพวกเทวดาหรือพรหม
ครับ
แต่มนุษย์มันไม่แน่นอนฮะมนุษย์เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคลื่น เปลี่ยนมิติใหม่แล้ว
ครับ คือไม่ค่อยได้มีเวลาไปใส่บาตรให้กับพ่อแม่ที่เสียไปแต่ว่าทุกครั้งที่สวดมนต์เราจะระลึกนึกถึงท่านให้มาสวดด้วยกันแบบนี้ ได้เหมือนกันไหมครับ
สวดมนต์เนี่ย แสงสว่างมากกว่าการให้ทานอีกนะ
ครับ
เพราะการสวดมนต์คือ พุทธมนต์ มันมีรวมบารมีสามสิบอยู่ในพุทธมนต์นะ
อืม ครับ
พระพุทธเจ้าท่านรวมแล้วไง ใช่ไหมแต่ทานเนี่ยก็คือทาน หนึ่งเดียว
ครับ
หนึ่งในสามสิบหนึ่งในสิบอะทานนะ ตอนที่ฝึกกับท่านท่านให้ดูนะ ไม่ใช่ไม่ให้ทานนะ มันก็ต้องให้นะ
ครับ
เพราะเป็นการให้ไงใช่ไหม พูดถึงพลังงาน พูดถึงความสว่าง ของการสวดมนต์เนี่ย ยิ่งสวดไปนานๆเข้ามันยิ่งเบายิ่งสว่างมาก
โอ้
เพราะมันมีคลื่นอะไรรบกวน
ครับ
ท่านจะต้องบันทึกบุญตลอดเวลานะฮะ ถ้าท่านทำไปหลายปีครับเนี่ย แน่นอนฮะกำลังใจมีแน่นอนฮะ กำลังใจคือกำลังของบุญนะ
ครับ
ท่านสามารถจะตัดภพชาติหรือสามารถจะไปไหนได้
อยู่ที่กำลังใจกำลังบุญ
ใช่ สิ่งที่ตัดรอนท่านคืออารมณ์ไม่ดีคลื่นไม่ดี
โอ้
ไม่ใช่ท่านจะต้องโอ้โหโน่นนี่นั่นนะไม่ใช่ บุญล้วนๆนะ จิตเป็นบุญล้วนๆเนี่ย เราจะรู้อ่ะ ใหม่ๆก็ต้องห่างจากความรู้สึกทางโลก
ครับ
ห่างจากวัตถุ ห่างห่างบ่อยๆถ้าจะถ้าจะเรียนนะ ถ้าจะเรียนธรรมะไปหลายภพชาตินะ
ครับ
ถ้าเรียนธรรมะมั่งเรียนโลกมันก็นั่นนะเบื่อเบื่ออยากๆนะ
อืม
ติดวัตถุไปมั่ง
ครับ
สวดมนต์ไปมั่งเอาเอาแค่นี้ก็พอแล้ว มักน้อย
ครับ อ่า สามีสวดจักรพรรดิขณะอาบน้ำนะครับหลวงตาทีนี้ตอนหลับตาเนี่ยอยู่ๆก็เห็นภาพวัดถ้ำแล้วก็เหมือนดำดิ่งไปใต้ถ้ำข้างล่างมีพระแก้วแดงทรงเครื่องจักรพรรดิมีพระสงฆ์ที่มรณภาพนอนอยู่ข้างหลังพระแก้วแดงลืมตาแล้วก็หลับตาก็ยังเห็นอีกใต้ถ้ำมีพระแก้วแดงจริงไหมคะและ ที่สามีเห็นในขณะอาบน้ำเห็นได้อย่างไร
<laughs> มันไปเอง เหมือนฝันน่ะ เราไม่นอนเราไม่รู้ว่าหลับเมื่อไหร่ <laughs> แล้วจะฝันไม่ฝันไม่รู้สวดมนต์เหมือนกันแต่สวดตรงไหนเหอะ
ครับ
สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราอ่ะจะดึงไป มันเป็นนิมิต มันไม่มีอุปทานหรอก
อืมครับ ไม่มีอุปทาน
ไม่มี
อ่า เรื่องหล่อพระพรุ่งนี้นะครับหล่อเหรียญแล้วก็ เขาถามว่าอย่างคนที่เขาถวายเม็ดเงินที่ร่วมทำเม็ดเงินหรือร่วมทองคำนะครับ
มันมันก็ไปตาม
ทุกองค์ที่สร้างพรุ่งนี้
ไปทุกองค์ล่ะเพราะว่าเขาต้องเคี่ยว
อ๋อ
เขาต้องเคี่ยวแล้วก็ต้องตัดเคี่ยวมันก็เข้าไปหากันหมดแล้ว
อย่างพรุ่งนี้สร้างได้กี่พันองค์
มันเป็นรูปลักษณ์ที่ มันเป็นรูปลักษณ์ที่จะต้อง กลับมาที่เราอ่ะ ก็เหมือนสร้างหลวงปู่สร้างวิหารสร้างมันเป็นทาน
เป็นทาน
มันเป็นวิหารทาน
ครับ
วิหารทานในจุดสำคัญคือ รูปลักษณ์ของพุทธธรรมสังฆะ
ครับ
ต้นกำเนิดของพุทธาน
โอ้
เป็นจำต้นกำเนิดของทาน
ครับ
เข้าใจไหมอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ
อืม เหมือนใคร บูชาไปแล้วเขาก็นำไปห้อยนำไปสวดมนต์
มันก็บุญต่อบุญน่ะ
เรามีส่วนในทุกเหรียญ
มันบุญต่อบุญฮะ มันต่อไปแต่เราจะอนุรักษ์บุญได้แค่ไหน
อ๋อ
เราจะ เราจะอนุรักษ์บุญที่เราสร้างในอดีตได้แค่ไหนแค่นั้นเอง
คืออ๋อรักษาบุญที่เราทำไว้ทั้งหมดตั้งแต่อดีต
ถูกต้องเลยฮะ การรักษาบุญได้คือการสวดมนต์
ครับ
ถ้าคุณอารมณ์เสียเนี่ย บุญไม่เข้า
อืม
ต่อให้คุณทำเยอะขนาดไหนก็ไม่เข้า เหมือนบันทึกอารมณ์ที่เสียเข้าไป
ครับ
แล้วเมื่อไหร่ท่านจะมีกำลังที่จะต้องตัดภพชาติหรือมีกำลังที่จะต้องรู้
อ๋อ ครับ
อนาคตล่ะ มัวจะไปเถียงกันมัวจะไปด่ากันมัวจะไปหงุดหงิดนู่นน่ะ
มัน อ๋อ
มันก็บันทึกอารมณ์นั้นเข้าไปไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คุณทำไมไม่ไม่กินนอนสวดมนต์ล่ะ
<laughs>
มันจะคุยกับใครถึงเวลาก็นอน
ครับ
สวดฟังเสียงสวดเข้าไปในหู มันก็เข้าไปที่ใจ มันก็ต้องพิจารณาสวดไปด้วยแผ่ไปด้วยพิจารณาไปด้วยเรื่องราวในชีวิตของเราเนี่ยคิดไม่ออกก็แย่แล้วล่ะ
อ๋อครับ เหมือนคล้ายๆตุ่มน้ำไหมครับหลวงตาถ้าเกิดเราทำบุญบุญก็คือน้ำเราเติมไปเรื่อยๆแต่ตุ่มเราก็มีรูรั่วเยอะจากอารมณ์ไม่ดีของเรา
ถูก ใช่
เติมเท่าไหร่มันก็ไม่เต็มเนี่ยครับ รั่วไปจนโห
ใช่
อ๋อ
ถ้าท่านทำได้ท่านก็จะรู้ละโอ้รู้อย่างนี้กูมากินนอนสวดมนต์ตั้งนานแล้วล่ะ
ครับ อืม
อานิสงส์
อานิสงส์
อย่าหนีจากคลื่นกันแล้วกัน
ครับ
หรือคือท่านอยู่ที่ไหนก็ตามเถอะ ถ้าคลื่นนี้จะคลื่นไตรสรณคมเมื่อไหร่อะลำบากแล้วล่ะยุคนี้นะ เพราะภัยมันเยอะ ท่านบอกไม่ไม่ห่างจากพระ ไม่ได้ห่างไม่ห่างจากพระ พระอาทิตย์เนี่ยที่ห้อยไปเนี่ย ให้นึกถึงบ่อยๆให้สวดบ่อยๆ จนกว่าจะถึงพระองค์แรกท่านบอก
ครับ
เนี่ยพระที่เราห้อยเนี่ย
อืม
พระใหม่ทั้งนั้น
เพราะมีคนถามทำไมต้องห้อยพระ
อ้าวก็ยังไม่ถึงพระไง
ฮะ
ถ้าถึงแล้วก็ไม่ห้อยแล้ว
ครับ
ก็ถึงพระพุทธเจ้าไงองค์แรกนะ ไม่ต้องห้อยแล้ว
อืม
ตอนนี้ยังไม่ถึงห้อยไปก่อน
ครับ
อ้าวก็ถูกไหมล่ะเออใครเข้าถึงยัง ถึงพระพุทธเจ้าองค์แรกอ่ะ ถึงพุทโธอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องห้อยแล้ว ก็ไม่กลัวแล้ว ตายก็ไม่กลัว <laughs> อยู่ปัจจุบันนะ
ครับ แล้วอย่างเขาถามว่าอย่างใส่แหวนนะครับที่มีรูปลักษณ์ของพระเขาสามารถใส่แหวนมือนั้นทำกับข้าวได้ไหมอาบน้ำได้ไหมกวาดถูบ้านได้ไหม
ล้วงที่ไหนก็ได้ฮะ เนี่ยหลวงตาก็ใส่นะล้วง
ครับ
ทั่วไปแหละ
อืม
อาบน้ำก็ล้วง อ้าวทำไมอ่ะ
ครับ
ของดีอยู่ที่ไหนก็ดีอ่ะ
อ๋อ
ของไม่ดีอยู่ที่ไหนก็ไม่ดี
ที่ติดคือเรา
ใช่
เราเป็นกังวลนะ
เราก็มีทั้งดีหรือไม่ดีแหละ เวลาคิดดีอ่ะไม่ดีมันไปไหน
ครับ
มันไม่มา
อื
<laughs> เพราะตอนนี้กำลังดีอยู่
ม ครับ
<laughs> พอพอไม่ดี พอไม่ดีมาดีกูก็ไปแล้ว <laughs> ใช่ไหม
ครับ อืม
เราก็ถูกแล้ว
ครับ
ไม่มีอะไรซับซ้อนฮะ ถ้าเราคิดดีบ่อยๆนะธาตุมันก็ดี นะธาตุเราเนี่ย เพราะจิตเราควบคุมอยู่ ถ้าเราสวดมนต์จักรพรรดิเนี่ย ถ้าเข้าถึงจริงๆนะ ทิพยอำนาจนะ แน่นะล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อืมครับ
อ้าว
ที่พยอำนาจ
จักรพรรดิคือใครอ่ะ
ครับ
จักรพรรดิคือไม่ใช่พุทธะ <laughs> ยังไม่ได้เป็น แต่ก็จะเป็นเออในอนาคต
ครับ
พระเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิไง
อืม
แต่ถ้าเลือกวางเป็นพุทธะดีกว่าไม่เกิดดีกว่า ถ้าท่าน เสวยพระชาติเป็นจักรพรรดิท่านก็ยังเกิดอยู่ไง
ครับ